ครับพี่บอล
อยู่ไหน
เนี่ยอยู่เซ็นทรัลลาดพร้าวกับพี่มดดำพี่ชาย
อ้าวแล้วเมื่อกี้เปิดเปิดไลฟ์ TikTok แล้วทำไมไม่ขอเชิญขึ้นไม่ขึ้น
ไม่ใช่พี่ผมเข้าไปแล้วก็เมื่อกี้พี่ก็โทรมาผมกำลังเข้าไปดูไลฟ์พี่
เข้ามาขึ้นได้ไหมเนี่ย
อ่าได้ได้
กดรับเลยเนี่ยขึ้นมาเลยเร็วๆ คือจะบอกว่าตอนนี้น้องแจ็คแฟนฉันเนี่ยเป็นเด็กที่ขยันนะแจ็คเป็นเด็กที่ขยัน นะฮะ พี่แจ๊ดมาไงพี่แจ๊ดแต่พี่แจ๊ดยุ่งอยู่คุณแจ๊ดเชิญครับ พี่แจ๊ดพี่แจ๊ดกำลังมาพี่แจ๊ด
เมลอนล่อนเมลอนเมลอนเลย
นี่นี่นี่พี่แจ๊ดอยู่นี่นะเมลอนอะไรเมลอนอะไรพี่แจ๊ดอยู่นี่นะ
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งอยู่นิ่งไม่ได้ เฮ้ยพี่แจ๊ดโอ้โหพี่
เสื้อกูอะ
เนี่ยเสื้อพรุ่งนี้ไงเดี๋ยวไปรับแตงไทยไง
รับไปไหนมึงรับลูกกูไปไหน
ไปสงกรานต์แตงไทยกับเอ่อแตงโมแล้วก็อ่ะ
เล่นไหน
อะ
ไปเล่นไหน
เล่นสีลมครับ
เอาใจไปอยู่สีลมเหรอ
ใช่พี่ตอนแรกจะไปศรีสะเกษไงไปไปไกลไป อ่ะ
ต้องหัวเราะปะเนี่ย
อ่ะ แล้วไอ้เหี้ยเขาปาป้าป้าป้าปากค้าง
ไม่ใช่ไม่ไม่เลยไปเล่นคือไม่ไอ้แจ๊ดมึงเล่นมุกงี้กับแจ๊ดได้ไงอ่ะคือมุกสีลมสีสะเกษ
ไม่พี่บอลอันนี้มันไม่ใช่ไม่ได้นับว่าเป็นมุกนะ
ไม่ใช่
ไม่ไม่เป็นมุกเลย
โคตรวิ่งโคตรซิ่ง
โอ้ไปอยู่นู่นมาไม่ได้เลยเหรอ
อ่ะไปอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ออกรูปโปรโมท ไม่ได้ไม่ได้ออกรูปโปรโมท
แบบเอาใจเอาไม่ได้ออกแบบเอาใจ
แล้วพี่บอล คุยไม่รับเขาว่าเมื่อกี้
ไม่ใช่เมื่อกี้เลื่อนไปหาพี่บอลแล้วก็ปรากฏมีคนโทรมาพี่วางก็เลยโทรกลับมาผมเข้ามาใหม่
เออ
ปรากฏหรืออะไรปรากฏนอกจากปรากฏแล้วมีอะไรอีก
ปะกึกปะกึก
แล้วพี่บอลดู
อ่ะ ฮัลโหลพี่
อะไร
พี่
ไอ้
พี่ไอสงกรานต์ไปไหนอะ
สงกรานต์ก็ไปกับแฟนใหม่เขาดิ แจ๊ดเมื่อกี้เมื่อกี้แจ๊ดโทรมาพี่
ไอ้แจ็คมันหน้า
เอาผมไม่ได้อยู่ด้วยกันกับแจ๊ดแจ๊ดกับแจ๊ดเหรอ
ฮะ
ไอ้แจ็คมันใช้แอปไอ้ ไม่พี่แจ็คอยู่บ้าน
อ๋อ
ไอ้แจ็คมันใช้แอปหน้าตัวสล็อตอ่ะ
ไม่ใช่หน้าเป็นอย่างนี้ ฮัลโหล ไอ พี่วันนี้พี่กินแกงเหลืองมาว่าหน้าเหลืองเลย
ฮะ
กินแกงเหลืองมาว่าหน้าเหลืองเลย
เอาเบาเนี่ย นี่ตั้งใจให้เบาหรือเปล่าหรือว่า
เอ้ย แม่งวันก่อนนี่ไปไอ้นี่มา
ฮะ
ไปไอ้นี่มาไปออกรายการก็บอกว่า พ่อแม่แยกทางกันแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็เนี่ยเรื่องปัญหาชีวิตนี่แหละพ่อแม่แยกทาง พ่อไปตลาดแม่ไปเซเว่น
เขาเขาก็แยกกัน ยังมันได้แค่นี้ยังไปอยู่กับคนอื่นกันเยอะแยะ
แจ๊คแจ๊ค เอ็งเอ็งดูนะถ้าจะเล่นอ่ะ พ่อแม่ยังถากเอ็งดูแจ๊คเล่นเนี่ย
อ่าดูอ่ะ
คือไอไอไปตลาดเนี่ย มัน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 ไม่ใช่แบบ มันไม่ได้เจอจากอ่ะ อ่ะคุณแจ๊คได้ข่าวว่า มีปัญหาชีวิตอะไรได้ข่าวว่าพ่อแม่แยกทางเหรอฮะ
ใช่ครับพ่อแม่แยกทางกัน
อ้าวแยกทางยังไงครับ
อุ้ยเสียงไม่ดี
พ่อแม่แยกทางไง
เสียงไม่ดี
ฮะ
พ่อแม่แยกทางไง
เสียงไม่ดี
พ่อ พ่อไปเดอะมอลล์งามวานแม่ไปเดอะมอลล์งามไส้
แม่ เห็นไหม พ่อไประวังวานแม่ไประมองงามไส้ เห็นป่ะ ได้ฮาด้วยได้โปรโมทห้างด้วย เห็นป่ะ ได้ฮาด้วยได้โปรโมทห้างด้วย เห็นไหม
พี่แป๊บนึง
ได้ฮาด้วยได้โปรโมทห้างด้วย เห็นไหม
เอาออกแล้วพี่แจ๊ด
ไม่แต่ของแจ๊สสัญญาณไม่ดี
ยานไม่ดีสงสัยไป
ไม่พอดีแจ๊สพอดีพี่แจ๊สอยู่หาดใหญ่
อ๋อ แล้วช่วงนี้อ่าพี่แจ๊ดแกเพลงโอ้โหกำลังมาแรงเลย
อ่า
โคตรวิ่งโคตรซิ่งนะครับก็ฝากเพลงพี่แจ๊ดด้วยแล้วก็ของพี่บอล
เอ็งร้องได้ยังอ่ะ
ร้องได้แล้วพี่เต้นให้พี่แจ๊ดเรียบร้อยแล้วโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรวิ่งอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่ง
อ่ะร้อง
โคตรซิ่ง
โอ้
ไอสัตว์เรียกขึ้นไปท้อเลย
โคตรวิ่ง โคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจเปิดเพลงเต้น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 ไฟพึบพับบูบับแวบแวบ
อะไรนะไฟอะไรนะ
ไฟพึบพับบูบับแวบแวบ
โอเค
เออ
แล้วพรุ่งนี้ทำอะไรพี่
ฮะ
พรุ่งนี้ทำอะไร
คอนเสิร์ตเดี๋ยวนี้พี่ก็ไปคอนเสิร์ตร้านวันแล้ววันเล่า
โอ้โหวันนี้ฝากด้วยนะครับของพี่บอลนะครับคอนเสิร์ตอ่า Joker Family นะครับ
เล่น แล้วแอปเปิลขอบคุณมากแล้ววงแจ็คแม่เล่นเล่นที่ไหนเนี่ย
โอ้ไปรับปีละปีละงานเดี๋ยวช้ำคุณดอนผมบอกคุณดอนแล้วให้รับปีละงาน
แล้ววันไหนเล่นวันไหนอ่ะ
ยังไม่มีในปีหน้ายังไม่มีเงียบอยู่
แล้วปีนี้อ่ะ
<laughs> อะ
ปีนี้อ่ะ
ก็ยังเงียบอยู่ไม่รู้ดอนทำเหี้ยอะไรอยู่ตอนนี้ดอน
พรุ่งนี้มากับแจ๊สที่รับปีกไม้เปล่าพี่วาววันนี้พี่ไม่ได้ไปพี่พรุ่งนี้ผมเล่นนู่นครับพรุ่งนี้ผมเล่นวัดรามมหาเมฆครับพี่วาวไม่ได้ไปครับ
คุณบอลครับคุณบอลอ่าวันนี้แมนยูคุณบอลวิเคราะห์หน่อยครับคิดว่าไงครับ
คือเราสองคนอ่ะมันมองหน้าตาก็คือเด็กผี
นี่
ใจคือเด็กผี
นี่
ต่อให้แมนยูนะฮะ จะแพ้บ้างอะไรบ้างแต่เราก็ มีความรัก เพราะยังไงวันนี้ไปเยือนวันนี้แมนยูไปเยือน ไม่มีคำว่าแพ้
เนาะ
มีแต่ยับครับผม
เอาชิบหายแล้ว
อีกฝั่งหนึ่งยับ
อ๋ออีกฝั่งหนึ่งยับนะ
ถูก
ดีมากครับ
บอลมัด
บอลมัดเป็นไงคุณว่ารอดไหมเพราะว่าผีเข้าผีออกนะแมนยูจะเก่งกับทีมใหญ่นะไปลิเวอร์พูลมาเสมอในบ้านเรานะฮะ
บอลมัด ข้าวต้มมัดยังเละได้ ถูกป่ะ
ถูกครับ
ข้าวต้มมัดเป็นไงข้าวเหนียวถั่วเธอเละไปหมดเวลานั้นโดนบีบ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 เละ
โอ้ ข้าวต้มมัด
แต่นี่ผมบอกเลยผีวันนี้ครับ ผีครับจะจับไม่ใช่มัดธรรมดามัดตาสังครับ
นี่เป็นไงมัดตาสังเลย
ถูกต้อง เอางี้ดีกว่าเท่านี้แมนยูแพ้แจ้งแฟนฉันโกนหัวไหม
เพื่อ <laughs> กูเกี่ยว
ทุกคนอีกกี่เดือนอีกกี่เดือนลูกคลอดอ่ะ
อ่า เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาคมสามเดือนครับสามเดือน
ทุกคนครับอีกสามเดือนนะ มาร่วมความแสดงยินดีกับน้องชายผมด้วยนะครับ มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องชายผมนะฮะ จากที่เราเห็นวันหนึ่งเด็กหน้าเด็กอ้วนแจ็คแฟนฉันวันหนึ่งกลายเป็นพ่อแจ็ค น่ารักมาก ดีใจดีใจดีใจที่น้องจะมีลูกทั้งๆที่แจ็คเป็นหมันดีใจกับน้อง
อวยพรด้วยพี่
พูดอะไรไปเล่นที่อื่นไป
ไอ้ตัดเดี๋ยวไปลูกพี่เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
โอเคเดี๋ยวนี้หรอกครับโอเคเนาะ
ได้พี่บอลเจอกันลูกพี่พี่พี่ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณน้องแจ็คด้วยนะทุกคนก็ ขอบคุณครับอย่าลืมครับคืนนี้ถ้าว่างเจอกันนะครับวันแล้ววันเล่านะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะฮะวัดรามหาเมฆ สิบห้าเจอกันเซ็นทรัลระยองเซ็นทรัลระยองนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่รักและเมตตาพวกเราครับนะครับ กลุ่มพวกเราไม่มีพิษไม่มีภัยนะครับอาจจะไม่ถูกใจใครบ้างหรือไม่ไม่ชอบในสายตาใครหรือสะดุดสายตาใครไม่ถูกจริตกับใครก็ไม่ใช่ความทุกข์ของเราเป็นความทุกข์ของท่านกับคนที่เขาไม่ชอบพวกเราแค่นั้นเองนะครับสำหรับคนที่รักเอ็นดูพวกเราผมกราบขอบคุณครับนะครับขอบพระคุณมากๆขอบคุณที่รักและเอ็นดูพวกเราคืนนี้ดูแมนยูไหมครับคืนนี้ทำงานครับผมนะครับพรุ่งนี้วัดรามหาเมฆเจอกันนะครับวัดรามหาเมฆเจอกันนะฮะโอเคนะฮะเต๋าเอาเรื่องเฮ้ยหวัดดีไว้สิทธิ์เพื่อนหวัดดีสิทธิ์เพื่อนนะฮะขอบคุณมากๆนะครับผมโอเคฮะสวัสดีครับทุกคน